สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะก็จะมาเจอกับน้องปริมชวนคิดคณิตสสวทกันอีกแล้วนะคะเพื่อนๆอย่าลืมกดติดตามช่องน้องปริมหนูน้อยคิดดีด้วยนะคะกดเลยกดเลย เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะว่าแนวคิดข้อที่ 3 นั้นเป็นยังไงไปดูกันเลยค่ะ โจทย์เขาบอกว่าสี่เหลี่ยม ABCD มีความยาวรอบรูป 56 เซนติเมตร แล้วก็ด้าน AB ยาว 18 เซนติเมตร ก็คือ ด้านนี้ยาว 18 เซนติเมตร เราก็ใส่ไปเลย ยาว 18 ซึ่งทุกมุมเป็นมุมฉาก แสดงว่าด้าน AB ก็จะต้องเท่ากับด้าน DC เหมือนกัน เพราะฉะนั้นด้าน DC ก็จะยาว 18 ด้วยนะคะ ต่อไป เขาบอกว่าสามเหลี่ยม ABE มีพื้นที่ 42 ตารางเซนติเมตร ABE รูปนี้ มีพื้นที่ 42 ตารางเซนติเมตร แล้วเขาถามว่าสามเหลี่ยม BEF มีพื้นที่กี่ตารางเซนติเมตร ก่อนอื่น ถ้าเราอยากหาพื้นที่ของสามเหลี่ยม BEF วิธีการก็คือให้เพื่อนๆนำพื้นที่ของสามเหลี่ยม ABF สามเหลี่ยม ABF นะคะ ลบกับ สามเหลี่ยม ABE ABE ก็เราก็จะได้พื้นที่ของสามเหลี่ยม BEF นั่นเอง ถ้าเราอยากรู้พื้นที่ของสามเหลี่ยม BEF ก็เราต้องรู้ฐานก่อน แล้วก็รู้สูงด้วย แต่ตอนนี้เรายังไม่รู้ความสูง ความสูงของ AD กับ BC ก็จะเท่ากันนะคะ ซึ่งถ้าเราจะหาเราก็สามารถหาความสูงตรงนี้ได้ ก็คือ ด้านน้องปริมยกตัวอย่างเป็นด้าน BC หรือว่าด้าน AD ด้านเดียวนะคะ ก็จะยาว 56 ก็คือความยาวรอบลูก ลบกับ 18 บวก 18 ก็คือ 18 คูณ 2 ก็จะเท่ากับ 56 ลบ 18 คูณ 2 ตรงนี้ได้ 36 56 ตรงนี้ ถ้าเราอยากรู้เส้นเดียวเราก็ต้องหารด้วย 2 ด้วย ก็จะได้เป็น 20 20 หารด้วย 2 ก็จะเท่ากับ 10 เซนติเมตรนั่นเอง เราก็จะได้เป็นด้าน BC ยาว 10 ซึ่งก็จะเท่ากับด้าน AD นั่นเอง เราก็สามารถหาพื้นที่ของสามเหลี่ยม BEF ABF สามเหลี่ยม ABF ก็จะเท่ากับ 1/2 คูณ ฐานก็คือ 18 แล้วก็คูณสูงก็คือ 10 นั่นเอง ก็จะได้เป็น ตรงนี้ก็ตัดออกเป็น 9 9 คูณ 10 ได้ 90 ตารางเซนติเมตร โอเค เมื่อเราได้แล้วเราจะมาหาสามเหลี่ยม B พื้นที่ของสามเหลี่ยม BEF ก็คือ สามเหลี่ยม BEF จะเท่ากับ สามเหลี่ยมพื้นที่สามเหลี่ยม ABF ก็คือ 90 ลบกับพื้นที่สามเหลี่ยม ABE ซึ่งเรารู้แล้วจากโจทย์ที่เขาให้มาก็คือ 42 ก็จะเท่ากับ 48 นั่นเอง 48 ตารางเซนติเมตร เราก็จะได้ว่า พื้นที่ของสามเหลี่ยม BEF ก็จะมีพื้นที่ 48 ตารางเซนติเมตรนั่นเอง เสร็จแล้วค่ะ นี่นะคะก็จะเป็นแนวโจทย์ที่น้องปริมเตรียมมาให้ค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์กันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย